ผมจะมาอธิบายทีละคันแล้วกันนะครับ ที่ผมอยากจะให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ดูคลิปนี้ก็เพราะว่าก็ไม่สามารถจัดโปรแบบนี้ได้นะครับ แต่ทั้ง สาม คันถ้าคุณจะจัดไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิม เท่านี้เอารถกลับไปนะฮะ
สุดกว่านี้ไม่มีแล้ว
สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้อยู่กับคอนเทนต์เหมือนเดิม ใช้เงินออกรถแค่ สี่พัน นะ เหมือนคลิปแรก ๆ ที่ Vigo กับ เอส แอล เอ็กซ์ ทำมานะฮะ วันนี้เราเพิ่มอีกคันหนึ่งคือ Ford Ranger นะฮะ ก็คือ สาม คันเนี่ย คุณเอาเงินมาให้ สี่พัน พอ แล้วคุณก็ขับรถกลับไปเลย ผมจะมาอธิบายทีละคันแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมมีคลิปเฉพาะคัน เอส แอล เอ็กซ์ ที่ยังไม่มีคลิปหลักให้นะฮะ เอส แอล เอ็กซ์ คันนี้มาใหม่ ใครที่อยากได้รถสวยด้วยใช้งานด้วย ต้องคันนี้นะ คันนี้นี่ special โอเคสำหรับคันนี้เนี่ย Vigo นะฮะ คุณเอามาให้ผม สี่พัน นะ คันนี้เป็น Vigo Cab นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้ ภายในสะอาด ทรงรถเนี่ยสวยมาก แล้วก็เป็นรถปี ศูนย์เก้า นะครับ ก็คือปีใหม่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับ ไฟหน้ากระจังหน้าอะไรต่างๆ รังผึ้งอะไรต่างๆ เนี่ยเป๊ะหมดเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งาน ไว้ขายของ ไว้อาจจะขนพืช ต้องมีรถไปตลาด มีรถไปห้าง ไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ย คันนี้ผมก็แนะนำ ยิ่งใครบอกว่าผมเป็นแฟนรถ Toyota Vigo เนี่ยนะ คันนี้ก็มาแล้วนะครับ ที่ผมอยากจะให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ดูคลิปนี้ก็เพราะว่ามันไม่ใช่รถทุกคันในเต็นท์ที่คุณสามารถจะใช้เงินแค่ สี่พัน ห้าพัน สอง สามพัน ออกได้ มันไม่ใช่ทุกคัน แล้วก็ไม่ใช่ Vigo ทุกคัน ไม่ใช่ Ford ทุกคัน ไม่ใช่ เอส แอล เอ็กซ์ ทุกคันนะครับ ที่เราจะสามารถจัดโปรแบบนี้ได้นะครับ บางคันเนี่ยอย่างเช่นสมมุติมี เอส แอล เอ็กซ์ เข้ามาใหม่อาทิตย์หน้าเนี่ยก็ไม่สามารถจัดโปรแบบนี้ได้นะครับ อาจจะด้วยยอดด้วยหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้โปรนี้ได้ มันอยู่ที่เครดิตคุณด้วย แล้วก็อยู่ที่คุณบอกกับเราตรงแค่ไหน ถ้ายิ่งคุณบอกตรงเนี่ยเปอร์เซ็นต์การผ่านของคุณ การได้รับรถของคุณนะฮะ ก็จะได้ตามที่คุณต้องการนะครับ ก็สำหรับคันนี้คุณได้ล้อแม็กสเปคเดิม ๆ เลยนะฮะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเป็น smart cab นะครับ มันให้ความรู้สึกแบบว่าคนที่นั่งหลังเนี่ยนั่งสบายเข้าได้สบายนะฮะ จะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะต้องปรับอันนี้แล้วก็ออกนะครับ ตอนนี้ก็คือคุณเปิดตรงนี้แล้วคุณก็สามารถเข้าไปนั่งได้เลย เวลาจะออกคุณก็สามารถออกได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมีลูกนะฮะ มีลูกเล็กๆอยู่ก็แนะนำให้เริ่มจากคันนี้ก่อนสำหรับใครที่งบประมาณยังไม่มากนะครับ แล้วยิ่งใครที่คุณกำลังจะมองหาอาชีพเสริมก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อยากจะมีรถหลักด้วยนะฮะ แต่รถหลักคันนี้จะต้องสามารถมีอีกอาชีพหนึ่งได้ ผมก็ขอให้แนะนำรถราคาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีกคันเนี่ยเป็นคันโปรดของผมเองนะครับ
君の虜になってししまえばきっと。
อันนี้คือ Ford Ranger นะฮะ อันนี้เนี่ยเราได้ล้อแม็กมาหนึ่งชุดนะ ล้อแม็กหนึ่งชุดของใหม่เลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นสมาร์ทเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สามารถเปิดแบบนี้ได้ คนเข้าคนออกก็สบายเหมือนกันนะครับ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ ราคาคันนี้อยู่แค่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับคันนี้ผมให้เลยแล้วกัน คุณมี สามพัน สี่พัน คุณเอามาให้เลยนะฮะ เอามาให้ผม แล้วนอกนั้นเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองนะครับ อันนี้ก็อยู่ในในรถที่สามารถใช้ออกได้ สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือเนี่ยครับ การทำลายสีเหมือนลายคาร์บอนแบบนี้นะ นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ มีลูกค้าหลายคนเนี่ยมีเครดิตนะครับ แต่ไม่รู้ตัว ก็คุณก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยไม่มีเครดิตหรอก ถ้าคุณสงสัยก็เหมือนเดิมโทรหาคุณอมรรัตน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันก่อน สำหรับคันนี้ขอให้ดูนิดนึง เยอะนิดนึงนะครับสำหรับด้านนี้ลายเขาก็จะทำเหมือนกันนะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ ก็คือคันนี้มันอาจจะแบบว่าวัยรุ่นหน่อย ใครที่แบบว่าชอบรถซิ่งๆหน่อย ก็ลองลองเอาคันนี้ไปดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสภาพห้องเครื่องนะครับ อันนี้คือเขาทำมาสวยๆนะฮะ อันนี้เป็นชุดคิดเทอร์โบของเขานะครับ ท่อยางอะไรต่างๆนะฮะ สภาพสวยมากนะครับ บางคนอาจจะเป็นรถในฝันของเขาก็ได้ การแต่งแบบนี้อาจจะเป็นรถในฝันของเขาก็ได้นะครับโอเค คันต่อไปก็จะเป็น เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ สำหรับ เอส แอล เอ็กซ์ เนี่ย เดิมมากๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเอามา สี่พัน จบกลับบ้านไปเลยนะครับ ไฟหน้า ไฟสปอตไลท์ต่างๆ ครบเป๊ะเลย แล้วรถเนี่ยเป็นทรงสวยมาก ปกติเนี่ย คันนี้จะต้องใช้เงิน จะต้องใช้เงิน เก้าพัน นะครับ แต่ผมจะปัดทิ้งให้ ผมจะปัดทิ้งให้นะครับ คุณเอามาให้ผม สี่พัน พอ แล้วคุณก็เอารถกลับไปเลยนะครับ ผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะ สำหรับคันนี้ ห้าพันแปดร้อย ได้ถึง หกสิบ งวดนะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะ เพราะคันนี้ยังไงผมต้องพูดหลักอยู่แล้ว นี่นะครับ เป็นเบาะทรงเดิมๆ ผ้าเดิมๆ ผ้าเดิมๆ จากโรงงาน ช่องแอร์อะไรต่างๆ เป๊ะหมด ใครที่เป็นแฟน Isuzu เนี่ย อยากให้รีบมาเอานะครับ Isuzu เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ คุณสามารถเอาไปต่างจังหวัดได้ คันนี้คุณเอาไปขายของได้ วันไหนคุณเบื่อเบื่อเซ็งๆ ขับไปเที่ยวทะเลก็ได้นะครับ และที่สำคัญทั้งสามคันนี้ผ่อนไม่แพง คุณกำเงินมาแค่นี้คุณเอามาให้ผมก็จบเลย อันนี้คือสภาพห้องเครื่องนะครับ ฝาเนี้ย อันนี้เราซื้อมาให้ใหม่เลย ซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่ ตอนนี้สมบูรณ์แบบรอยอาร์คอะไรครบหมด ถือว่าใช้ได้เลยนะ กับสภาพคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ย ถ้าคุณจะซื้อสดเนี่ย ราคาเนี่ยเราให้ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ทั้งสามคันถ้าคุณจะจัดไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิมเท่านี้นะครับ แล้วก็
เท่าไหร่นะพี่
หึ
เท่าไหร่นะ
เอาเงินมา สี่พัน พอ เอามา สี่พัน เสร็จแล้วคุณก็เอารถกลับไปนะฮะ
สุดกว่านี้ไม่มีแล้ว
คือถ้าเกิดจะถามว่าจะมีแบบ สองพัน สามพัน ไหม มันมีเป็นรถเก๋งอะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมา เพราะว่าคลิปยังตัดไม่เสร็จ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจคันไหนโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พรรณ ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ LINE ID S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ อาชีพเสริมของคุณเนี่ยได้แค่ผ่อนรถอย่างเดียวเนี่ยผมว่าแม่งไม่คุ้มอะไรเลยนะครับ อย่างน้อยมีเก็บสักพันสองพันก็ยังดีนะครับ กับการที่ได้รถคันหนึ่งไปใช้นะฮะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละที่จะแนะนำได้นะครับ ก็อย่าลืมคุยถามตัวเองว่า คันไหนเป็นคันที่ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด และถูกใจเราได้มากที่สุด นะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้ก็แค่นี้แหละ สนใจคันไหนก็โทรมาแล้วกัน วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ